จิตวิทยาทำให้แฟนลดสถานะ ร้อนรน เมื่อไม่มีคุณ สาเหตุที่คุณเป็นรองในความรักความสัมพันธ์มาตลอดทั้งชีวิตเกิดจากอะไรครับ ข้อที่หนึ่งคือ เพราะ mindset ของคุณหรือโปรแกรมของคุณหรือจิตใต้สำนึกของคุณ มันเป็นโปรแกรม สำหรับการเป็นเหยื่อของสถานการณ์ตลอดคำถามคือครับ วันนี้คุณมีความคิดแบบนี้ไหมเขาเหนือกว่าครับ เขาสวยกว่า เขาหล่อกว่าเรา เขาเหนือกว่าเราเขาหาคนใหม่ได้ดีกว่าเราครับ หรือคุณคิดแบบนี้ไหมครับ เขาเนี่ยเป็นคนที่ตอบโจทย์ชีวิตเราที่สุด เขาเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจ ชีวิตเราที่สุด เขาเป็นคนที่อบอุ่นมากที่สุด กลัวเขามีความสุขกับมากกว่าตัวเอง และคุณมักจะแอบเอาชีวิตครับ เราเนี่ยไปเปรียบเทียบครับ กับคนใหม่ของเขา เวลาที่คุณมีพฤติกรรมเหล่านี้ครับ มันกำลังบ่งบอกว่าความคิดหรือ mindset ของคุณนี่มันเป็นพวกผู้แพ้ครับ คุณต้องเปลี่ยน mindset ครับ การที่คุณจะเป็นนายสถานการณ์ได้เนี่ย คุณต้องมี mindset นี้ครับ ทุกๆวันเนี่ยคุณมุ่งหน้าครับ สร้างความสุขให้แก่ตัวเอง โปรแกรมของคนที่เป็น winner ไม่ใช่พวกขี้แพ้นะ เป็น winner คนที่คนอื่นไล่ล่า มันมีแนวคิดอันนี้อันหนึ่ง คือมีแนวคิดว่าหน้าที่ของดอกไม้ มันมีหน้าที่สร้างความงดงามเพื่อ ดึงดูดผีเสื้อเข้ามา ไม่ใช่ดอกไม้มันทำผิดหน้าที่คือวิ่งไล่ตามผีเสื้อ หรือครับถ้าคุณอยากให้ม้ามันกินน้ำอย่าไปกดหัวม้านะครับ คุณไม่มีทางทำได้ครับ แต่คุณต้องทำให้ม้ามันหิวน้ำถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักนะครับ อยากให้แฟนหลงไหล และต้องการให้แฟนที่อยู่กับคุณเนี่ยนะครับไม่มีอีโก้กับคุณอีกเลยนะครับไม่พยายามเอาชนะคุณอีกเลยครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนอีโก้ครับนะจากราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับคนจะวางอีโก้กับคุณก็ต่อเมื่อเขาเห็นคุณค่าของคุณ คนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณตอบสนองความอยากของเขาได้ คนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณไม่มีใครมาแทนที่คุณได้อีกแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้เนื้อหาเรื่องนี้โดยเฉพาะคนที่อีโก้จัดๆนะนะครับมีเทคนิคในการปราบคนอีโก้มากกว่า ยี่สิบเจ็ด เทคนิคครับจากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้นะครับอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะคนที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ